มาครับจังหวะมันได้ครับ เดี๋ยวพามาดูรถ ทีมงาน แคนดูทรานสปอร์ตครับพรมงคล ดูรถเขานะ นี่มันช่วงฝนตกนะเนี่ย โอ้โห ดูยาง โอ้ข้างหน้านี่ไม่ต้องพูดถึง เงาครับ โอ้โห ดูกระซีครับข้างในข้างนอก โอ้ เยี่ยมยันชุดเพาชุดอะไรอะเนาะ เดี๋ยวพี่คนขับ แล้วตัดไปที่รถเรา เอออย่าไปดูนานเลยเสียสายตา <laughs> ดูข้างในห้องเครื่องนี่มีน้ำยาพร้อม ล้างยันแนบอะครับผม สอนรถเขา ผมยังถามแกอยู่เมื่อกี้นี่ว่า แหลมฉบังนี่ฝนไม่ตกเหรอโอ้โหดูนี่ดูเพากลางเป็นไง โอ้ ยอดจริงรถบ้านนี่ ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเนาะดูแลดีๆแบบนี้แบบแวบเลยอะ